ธรรมะจากต่างแดน ณ ประเทศแคนาดา พระธรรมเทศนาโดย พระธรรมมงคลญาณ พระอาจารย์หลวงพ่อ วิริยังค์ สิรินธโร ประธานผู้ก่อตั้งสถาบันพลังจิตตานุภาพ
<coughs> สวัสดี แล้วก็ อยากจะพูดถึงเรื่องแคนาดาเยอะๆ ใครที่ยังไม่เคยมาแคนาดาก็จะได้ รู้ว่าแคนาดานี่มันเป็นยังไง เราลองคิดดูกันแล้วกันว่าแคนาดาใหญ่เล็กแค่ไหน เครื่องบินเนี่ยบินห้าชั่วโมงเนี่ยยังไม่พ้นจากฝั่งหนึ่งไปฝั่งหนึ่ง อย่างที่ อยู่ที่เอดมอนตันเนี่ยจะบินไปควิเบกเนี่ย มันต้องใช้เวลาห้าชั่วโมง มันไกลมากก็แสดงว่าประเทศมันใหญ่ แต่มันก็แปลกอยู่ว่าประเทศใหญ่เขาก็มีพลเมืองกันมาก อย่างประเทศอินเดียก็มีเป็นพันๆล้าน อย่างประเทศจีนก็มีเป็นพันๆล้าน แต่ว่าประเทศแคนาดามีแค่ยี่สิบล้าน เพราะอะไร เพราะว่า มันหนาว ส่วนที่เป็นน้ำแข็งน่ะก็คงเกือบครึ่งประเทศ มันเป็นน้ำแข็งอยู่ไม่ได้ มันก็มีพวกเอสกิโมเนี่ยไปอยู่กันประปราย เรามาพูดถึงว่าธรรมะ ธรรมะเนี่ยมันเป็นเครื่องเตือนใจ ท่านทั้งหลาย การเตือนเนี่ย มันเป็นเรื่องที่มีความสำคัญ ตัวของตนเองก็ต้องรู้จักเตือนตนเอง แล้วก็เราก็จะต้องได้รับคำเตือนจากคนอื่น เพราะว่า นักปราชญ์ ท่านแสดงว่า สี่เท้ายังรู้พลาด นักปราชญ์ยังรู้พลั้ง คนเราก็จะต้องมีวาระที่มันคิดไม่ออก หรือวาระที่ทำงานผิดพลาด เมื่อเกิดการผิดพลาดขึ้นมาแล้ว คนอื่นตักเตือนก็ควรจะเชื่อเขา แต่ถ้าบางทีคนตักเตือนนั้นมีอคติมันก็เชื่อไม่ได้ เพราะฉะนั้น พระพุทธเจ้าจึงสอนว่านัตถิปัญญาสมาอาภา แสงสว่างเสมอด้วยปัญญาไม่มี คำว่าแสงสว่างที่สว่างนั้นสว่างได้ทั้งกลางวันและกลางคืน สว่างได้ทั้งในที่มืดและที่แจ้ง สว่าง ทั้งในที่ลับและที่แจ้ง ภูเขาก็บังปัญญาไม่ได้มหาสมุทรก็บังปัญญาไม่ได้ เพราะฉะนั้น ปัญญานี้ จะมีหนทางเกิดได้กี่ทางด้วยกัน ปัญญาก็จะต้องมีหนทางเกิดได้อยู่สี่ทางที่ท่านเรียกว่าสุจิปุลิ สุแปลว่าฟัง จิแปลว่าคิด ปุแปลว่าถามลิแปลว่าเขียน ทั้งสี่อย่างนี้เป็นแนวทางให้เกิดสติปัญญา เพราะฉะนั้น ทุกประเทศจึงได้ มี การศึกษาเนี่ยเป็นหัวใจ ตั้งงบประมาณให้การศึกษาก็ทุกประเทศก็มาก ทั้งนี้เพื่อให้ คนในชาติได้เกิดมีสติปัญญาไม่ต้องโง่โง่เง่าหรือไม่ต้องงมงาย คนที่ไม่ได้รับการศึกษานั่นน่ะ มันเหมือนกันกับเต่าพันปีหรือว่าเรียกว่าไม่รู้อีโหนอีเหน่อะไรเข้าไปถึงไหนแล้วก็ยังงัวเงียอยู่ อย่างเขามีรถก็มีเรือบินก็มีก็ไม่กล้าขี่ไม่กล้าขึ้น แล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะต้องเป็นไปตามสมัย เพราะฉะนั้นปัญญาเนี่ยจึงเป็นสิ่งที่ ทำให้เกิด ความเข้าใจ เมื่อมีปัญญาในทางโลกทางโลกก็เรียกว่าโลกิยะปัญญา โลกิยะปัญญานี่สามารถพัฒนาไปตั้งแต่ สมัยหิน สมัยไม่นุ่งผ้าจนกระทั่งมาถึงยุคศิวิไล นับหลายพันปีมานี่ได้ พัฒนากันมา เขาเขาว่าอย่างนั้น เพราะฉะนั้น การที่ มนุษย์ ได้ทำให้ปัญญาเกิดขึ้นโดยโลกิยะปัญญาแล้ว มนุษย์ก็ควรที่จะต้องมาพัฒนาทางโลกุตระปัญญา เพราะว่าการพัฒนาทางโลกุตระปัญญานี่หมายถึงพัฒนาศีลสมาธิปัญญา ศีลก็ดีเราก็จะต้องให้รู้จักว่าเราควรจะรักษาได้อย่างไร สมาธิก็ดีเราควรที่จะทำอย่างไรถึงจะถูกต้อง ปัญญาก็ดี ที่เป็นโลกุตระปัญญานี่มันไปทางไหนทิศทางของโลกุตระปัญญานี่มันไปทางไหน เมื่อโลกุตระปัญญานี่จะเป็นที่พึ่ง คือหมายความว่าสามารถที่จะทำให้เราเกิดความสุขภายใน คนเราเนี่ย ความโศกเศร้าเสียใจร้องไห้ร่ำไรรำพันพลัดพรากจากของรักของชอบใจ ก็เป็นทุกข์ ปรารถนาสิ่งใดไม่ได้ความปรารสมความปรารถนาก็เป็นทุกข์ นี่คือโรคทางใจ เพราะฉะนั้นโลกุตระปัญญาจึงสามารถรักษาโรคทางใจได้ ก็สมควรที่จะศึกษา การศึกษา โลกุตระปัญญานั่นก็คือการศึกษาศีลสมาธิปัญญานี้ให้กว้างขวางสวัสดี
สาธุ